ค่ะกับข่าวเลย
ที่บอกว่าเราท้องอะไรเงี้ยโชว์ว่าเราท้องคือยังไงคะ
ค่ะ ตอนนี้ไม่ได้ท้องค่ะ
อ่า
เอ
ค่ะ ณเวลานี้ยัง
อ่า
อ
ไม่ท้องค่ะ
เออแล้วที่บอกว่าเหมือนเราแบบว่า cancel กรละครจากพี่หน่อยไปเพราะแบบว่าเราท้องอย่างเงี้ยจริงไหมคะ
ก็คือถ้าให้เรียนตามตรงก็คือว่าคุยกับพี่หน่อยคุยกับพี่เคนแล้วค่ะ
อ่า
ก็ เอ่อละครถ่ายไปหนึ่งคิวก็ขออนุญาตถอนตัวค่ะ
อ่า อืมที่จริงๆเหตุผลเพราะว่า
จริงๆเหตุผลที่ ที่ชม cancel มันเกิดจากอะไรเอ่ยถึง
ก็เอ่อถ้าให้สรุปอะนะคะ ก็เอาเป็นว่าเราขอ เนื่องจากว่าเรามีการคุยกันแล้ว แล้วเราก็คิดว่า production ตรงนี้มันก็น่าจะอีก เก้า เดือน หรือว่าอาจจะล่วงเลยไปถึงปีนึงเป็นอย่างน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชมเองก็ อยากจะมาโฟกัสเรื่องครอบครัวแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คุยกันเองทั้งในครอบครัวด้วย แล้วก็เอ่อ กับทางผู้จัดทางพี่หน่อยพี่เคนอะไรเงี้ยก็ก็เข้าใจตรงกัน
ก็คือพี่ชมกำลังจะเตรียมตัวจะมีน้องหลังจากจบละครของพี่หน่องใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ประมาณนั้นค่ะอืม
อืม อืมแล้วอย่างอย่างที่มีอย่างมีเออ
พี่ชม
ไม่มีอะไรนะ
ที่ข่าวว่าถือเคสไว้พูด
อะไรเงี้ยสามเดือน
ก็ไม่ได้ท้องจริงๆค่ะณวันนี้ไม่ได้ท้องจริงๆ
อืม เรารู้สึกไงกับที่แบบว่ามีเว็บพวกแบบข่าวออกสื่ออื่นออกมาแบบว่าแบบว่าเราชัวร์ว่าเรา
ข่าวออกมา ออกมาแสดงความยินดีพี่ชมเยอะมาก
confirm ว่าเราท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ จริงๆถ้ามันเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีใช่ไหมคะ
อ่า
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาแสดงความยินดีกับเราค่ะ
แสดงว่า
อืม
ค่ะ
พี่ชมมีแผนจริง
ก็
ๆ เดือนไหนคะที่จะท้อง
อืม
เออจริงๆมันคง plan ไม่ได้ขนาดนั้นนะนะคะ คือเพราะว่ามันนึกจะมาก็คงไม่ได้มาขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็เอาเป็นว่าเออเราก็ไม่อยากจะปล่อยเวลาให้มันล่วงล่วงเลยแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็
แปลว่าชมจะเคลียร์คิวของพี่หน่องให้เสร็จก่อนใช่ปะประมาณ
ใช่ค่ะจริงๆตอนนี้ก็มีการก็มีการคุยกันเหมือนกันเรื่องเรื่องเทคิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอ่อเริ่มมีการพูดคุยกันกับทางกับทางพี่น้องพี่เล็กน้อยอะไรเงี้ยเรื่องไทม์ไลน์อะไรเงี้ยว่าเออเราจะปิดให้ได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เห็นเห็นบอกว่าแบบประมาณสิ้นปีอะไรอย่างงี้ป่ะคะที่ที่แบบที่เราจะแบบเตรียมที่จะมีอะไรอย่างงี้
เขาบอกไหมว่าได้ไปเมื่อไหร่
ก็ตอนนี้มันก็ครึ่งปีแล้วเนาะค่ะก็ชมคิดว่าสำหรับคิวปิดก็น่าจะใช้เวลาอีกเต็มที่ก็น่าจะสามเดือนอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืมอืมอืม อ่าอืมอืม แล้วหลังจากนั้นเราก็แบบว่าเตรียมเต็มที่
เต็มที่
ก็ ก็เข้าสู่กระบวนการค่ะ
แล้วจริงๆตอนนี้ได้มีเตรียมตัวซ้อมอะไรหรือยังกินยากินเยอะที่แบบเร่งเหมือนกับร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ
ก็เอาจริงๆนะเวลานี้ชมว่าเอ่อชมเองก็ดูแลตัวเองมาระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็ตั้งแต่ช่วงก่อนแต่งงานอะไรเงี้ยเราก็หันมาดูแลตัวเองเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เอ่อ จริงๆก็คงไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากผิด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 ไปจากเดิมสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าตอนนี้สิ่งเดียวที่มันไอ้นี่เราอยู่มันก็คงเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็เรื่องเรื่องงานที่มันค่อนข้างหนัก
อืม
เท่านั้นเองอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเห็นบอกว่า
พี่ชมได้ได้ตรวจสุขภาพหรือยังคะ
ก็มีตรวจเป็นระยะระยะอยู่แล้วค่ะแข็งแรงดีค่ะแข็งแรงดี
พี่ชมวันนี้เป็นข่าวใหญ่
พี่ชนแล้วเออแล้วถ้าอย่างแบบอย่างปีหน้าเรื่องคานนะคะถ้าสมมติเราท้องจริงอย่างเงี้ยอย่างคานเรายังจะไปได้อยู่ไหมคะ
ก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะแต่ทุกปีก็มีคนท้องไปเดินนะ
เออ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 
ใช่
ว่าท้องไม่ใช่ปัญหา
เออเราก็เตรียมเราแสดงว่าไม่มีปัญหาสำหรับเรา
ค่ะ
เราไปเดินเลยดิ
ใช่ไหมคะ
ก็อันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตอีกทีนึงเราก็ไม่รู้ว่าเรา เอ่อ คือน็อกน็อกน็อกเราก็อยากจะอยากจะให้มันทุกอย่างมัน smooth แล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดใช่ไหมคะแต่ว่าก็ตรงนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตอีกทีนึงแต่ชมมองว่ามันไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไรอะไรเงี้ยถ้าเราแข็งแรงดีอะไรเงี้ย
พี่ชมคะวันนี้ตกใจขนาดไหนคะกับข่าวพี่ชมทุกทุกหน้าหนังสือพิมพ์กับทุกเว็บอะไรเงี้ยเขาพูดถึงกับข่าวนี้กัน
ทุกสื่อทุกเว็บ ทุกคน
ก็
ตกใจกันเออ
confirm หมดอะไรเงี้ยว่าเราท้อง
ก็คนแสดงความยินดีเยอะมากก็อย่างที่บอกค่ะก็ก็ขอบคุณค่ะมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะค่ะ
คนรอบข้างว่ายังไงบ้างคะเออ
อย่างอย่างพี่น็อต พี่น็อตทราบข่าวยังคะอะไรเงี้ยที่แบบว่ามีข่าวออกมาเงี้ยพอรู้เรื่อง
ก็คงมีคนยินดีกับแกเหมือนกันอะไรเงี้ยชมว่าก็คงงง
อ่ะ
แต่ยังไม่ได้คุยกับแกใช่ไหมคุยกับ
มีได้มีได้คุยได้คุยกันยังคะอะไรเงี้ยกับพี่น็อตกับทางบ้านฝ่ายชายอะไรเงี้ย
ๆก็มีคุยอยู่แล้วล่ะค่ะจริงๆ topic พวกนี้มันก็เป็น topic ที่เรา ที่เรา คุยกันมาตลอดอยู่แล้วไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่ได้มามาพูดกันเรื่องที่ว่าเออละครเรื่องนี้เราจะทำยังไงกันดีอะไรเงี้ยถูกไหมคะมันก็เป็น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 สิ่งเป็นเรื่องที่เราคุยกันในครอบครัวอยู่แล้ว
อืมอย่าง
ก็หลายๆอย่างอะค่ะมันก็มีหลายๆปัจจัยแต่ว่าเอาเป็นว่าเราก็เห็นตรงกันเนาะอืมแต่ในเรื่องดีทง detail อะไรก็ก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันในครอบครัวแหละอืม
หลังจากนี้คือเคลียร์งานยาวแล้ว
ก็เนี่ยแหละค่ะก็ชมก็เทให้ให้ให้ทางพี่หน่องอะค่ะแล้วก็ก็ก็คง รีบทำให้เสร็จแล้วก็ เนี่ยแหละค่ะจริงๆคือหลักๆมันก็คือมีมีละครเนี่ยแหละที่มันจะแบบว่าทำให้ไลฟ์สไตล์เรามันค่อนข้างแบบหนักอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบ เจ็ดโมงต้อง on set อะไรเงี้ยแล้วก็แบบนะหลายๆอย่าง
อยากลองพี่ธรรมชาติหรือว่าคุณหมอคนดังๆอะไรเงี้ย
ก็
อยากได้ลูกแฝด
ก็ <laughs> ก็คงคงธรรมชาติไปก่อนคงธรรมชาติไปก่อนค่ะ <laughs>
ทุกวันนี้จะยิ้มอยู่
ก็ อะไร
ชม
ก็จะมีลูก
<laughs> ก็ ก็น่าจะประมาณนั้นแต่ว่าชมก็เข้าใจว่าเราก็มีปัจจัยเรื่องของอายุด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็มันก็คงไม่ได้แบบง่ายขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ที่ตอนนี้พี่น็อตก็บำรุงดีเลยอาหารการกิน เข้าครัวทุกมื้อนี่ไง
<laughs> ก็ดูก็หันมาดูแลตัวเองกันทั้งคู่อะค่ะก็สักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ พอเรามีครอบครัวเราก็จะมีทัศนคติมีวิสัยทัศน์อีกแบบนึงอะไรเงี้ยค่ะก็จะรักตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยมันแบบเหมือนเราเรามีเป้าหมายเรามีชีวิตมันมีอะไรที่แบบมันมีความหวังมันมีอนาคตอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติที่เราหันมาดูแลตัวเองอะไรเงี้ย
แล้วโดบอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
<laughs>
มีดูวิทยาศาสตร์ไว้เหมือนกันใช่ไหม
ก็มีศึกษาไว้บ้างค่ะศึกษาไว้บ้างแต่ว่าจริงๆชมว่าสมัยนี้มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วก็บวกกับเอ่อความรู้ความรู้ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ที่แบบว่าช่วยให้เอ่อมัน
ปะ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 
อะไรนะจ๊ะ <laughs> วิธีที่มันช่วยให้ให้วิธีแบบธรรมชาติเนี่ยมันแบบว่ามัน smooth ขึ้นแล้วมันก็แบบว่าโอกาสเป็นไปได้มันสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างอย่างลูกแฝดอย่างเงี้ยแบบว่าแบบว่ากลัวไหมคะเพราะว่าฝั่งฝ่ายชายก็จะแบบมีเชื้ออะไรเงี้ยกับแบบว่าแบบเด็กไปอะไรเงี้ย
เออ ไม่มีใครแย่งเลย ทำคนเดียว
<laughs>
ยังไงคะ
ก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หวังอะนะคะก็จริงๆก็อยากได้ทีละคนมากกว่า
อื
ฮะ <laughs>
ม
อยากได้ผู้ชายผู้หญิง
เออซ้อมไว้
ก็จริงๆถ้าธรรมชาติมันก็เลือกไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็
คุณพี่มีกี่คนดีคะ
ตั้งใจไว้อยากมีกี่คนนะคะพี่ชม
ถ้าได้ถ้าได้เออเออเอออะ
ถ้าได้อะไรเงี้ย
รัวไม่ยั้งเลยใช่ไหม
ชมว่าเอาเราดูคนนึงก่อนดีกว่าแล้วเราก็ค่อย
สตาร์ทก่อน
แล้วก็รัว
ใช่
แต่
ต่อ
แล้วค่อยว่ากัน
แต่ฝ่ายฝ่ายชายอยากแบบได้เป็นทีมฟุตบอลอะไรเงี้ยเคยสัมภาษณ์เนี่ยเขาอยากแบบว่ามี
ฉันอยากได้เป็นทีม
ค่ะ
เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
วอลเลย์บอล
ค่ะ ก็อยากได้กับเรื่องจะได้มันก็คนละเรื่องกันใช่ไหมคะ
เออ
หลังหลังจากเคลียร์งานเสร็จแล้วมีแบบว่าเตรียมไปหาที่ไปสวีทที่ไหนปั๊มเลยเข้าสู่
ที่ยิ้มมาเหรอ
จะยิ้มจะยิ้มจะยิ้ม
กระบวนการ
ที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้
มีไหมคะ มีแผนไปไหมคะ
ยังยังไม่ได้แผนอะไรตอนนี้ก็คือว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้ไป
โอ๊ยฉันไม่รู้จะฟังใครเลยข้างหลังนี่แบบว่า
หลังจากเคลียร์งานจะไม่รับงานในวงการแล้วยาว
ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะเพียงแต่ว่ามันก็ต้องแบบว่าเออเบาลงแล้วก็ต้องไม่เครียดแค่นั้นเองค่ะแต่ว่าชมก็ยังทำสามแซ่บชมก็ยังทำแบบงานอื่นๆอะไรเงี้ยก็ยังก็ยังทำแล้วก็ มันก็แค่ช่วงหนึ่งแค่นั้นเองคือ มันก็เป็นช่วงที่เราใช้ร่างเราหนักๆไม่ได้แค่นั้นเองแต่ว่าพอทุกอย่างมันเข้าระบบแล้วอะไรเงี้ยชมว่าเราก็กลับมาเหมือนเดิม ใช่ ค่ะ <laughs> ก็ แต่ว่า ก็รู้สึกว่าคราวนี้มันก็แบบมัน positive กว่าทุกๆครั้งอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนก็เออชมก็รู้สึกว่าเออเป็นหนึ่งก็คือว่าเออแต่งงานแล้วแล้วสองก็คือว่า เออ เหมือนทุกคนก็ ก็เราก็คิดไปเองว่าทุกคนก็รอดูจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ยินดีกันใหญ่เลยนะค่ะวืดไปก่อนนะคะ
อย่างชุดวันนี้ตั้งใจเป็นพิเศษไหมครับว่าชุดวันนี้โชว์เอวอะไรเงี้ยจิกส้นสูงมา
ไม่วันนี้อันนี้
สยบข่าว
ไม่วันนี้แพรวัฒนิกาเขาจัดให้ไง แล้วก็อุ้ยชุดนี้เลยเหรออะไรอย่างงี้
ก่อนหน้านี้เคยรู้มาก่อนไหมว่าเขาเมาส์ออกมาว่าแบบเป็นนางเอกซุปตาร์ที่ตั้งท้อง
แล้วแต่ ก็พอจะรู้ก็เห็นว่าอะไรมันมีสี่คนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ค่ะ
พี่ชมอยากบอกอะไรแฟนๆที่อวยพรอาจจะอวยพร
อวยพรล่วงหน้าไปแล้วค่ะ
ล่วงหน้าอะไรเงี้ย
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะก็เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยว ยังไงถ้ามีข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยชมก็มันปิดไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะก็คงต้องก็ต้องต้องทราบกันทั่วหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อย่างเป็นคนจีนพี่น็อตจะถือเคล็ดอะไรอย่างงี้ห้ามบอกก่อนสามเดือนอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ใช่สามเดือนมาท้องแล้วนะคะ
จริงๆชมว่ามันไม่มันไม่ใช่เรื่องเคล็ดเรื่องอะไรหรอกค่ะแต่ว่ามันเป็นจริงๆมันค่อนข้างเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะว่าช่วง สิบสองวีคแรกมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า เออมันเกิดอะไรขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องเคล็ดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหรอกอืม
อยู่ดีไปอยู่ดีกลับมาคือ
ณเวลานี้ไม่กลัวชมมองว่ามันเป็นความท้าทายเพราะว่าอืม
จินตนาการภาพคุณแม่แซ่บๆตั้งท้อง
ก็มันเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยทำไงก็ ก็น่าจะ เออก็อยากทำอยากอยาก
มี
อยากลองดู
มีศึกษาความเป็นคุณแม่อะไรอย่างงี้ไว้บ้างยังคะ
พร้อมเนี่ยเออ เตรียมตัวไหม
<laughs> ก็
ดูพยายาม
ชุดต้องดี
คือ <laughs> ไม่หรอกแต่ว่าอาจจะแบบด้วยความที่คนรอบตัวชมเพื่อนๆชมอะไรเงี้ยบางทีก็ก็หลายๆคนก็เป็นคุณแม่กันไปแล้วอะไรเงี้ยก็มีแบบ ถ่ายทอดถ่ายตะขาบบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
การตะขาบ
เออก็มีบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ตกลงจะท้องท้องพร้อมมอไหมคะนัดกันไหมคะ
นัดได้ไหมมันนัดไม่ได้ไหมมันธรรมชาติ
นัดนัด
<laughs>
ไหม
เปิดกลุ่ม
ยิ้มพร้อมกัน
ไม่แน่ใจ
โอ๊ย
ไม่แน่ใจค่ะไม่แน่ใจทางโน้นว่านางจะเอายังไง
โอเคเนาะ
แต่เราเรา
โอเคค่ะ
ค่ะ